คลิปนี้เรามาดูเรื่องราวของชาวสิงห์กันบ้างนะครับทุกคน ชาวสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยเนาะ ดาวปีก็คือดาว มฤตยู ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาวพฤหัสนะ ดาวที่เขาอยู่กันนานๆจะมองเป็นภาพรวมนะครับ ในแต่ละช่วงนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ ดาวมฤตยูยังคงอยู่ในภพเรือนกัมมะนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการงาน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลง แต่อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ แต่ว่า มีความคิดแน่นอนนะครับสำหรับชาวสิงห์นะครับ เพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติ เนื่องจากดาวเขาอยู่นานน่ะอยู่ถึง7ปีนะนี่ก็ผ่านมาแค่ประมาณปีเดียวเองเนาะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสนะครับ แต่ถ้าเกิดถามเรื่องความคิดเนี่ยชาวสิงห์เนี่ยพี่ตี๋ว่าหลายคนมีความคิดแล้วก็มีแนวโน้มนะเหมือนกับมีโครงการอยู่แล้วอยู่ในใจนะที่จะคิดจะเปลี่ยนตัวเองแน่นอนนะครับ เรามาดูดาวเสาร์กันบ้าง นะดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพเรือนอริมาสู่ปัตตนินะครับ ดาวเสาร์เรือนลัคนาเนี่ย ตกพินทุบาทนะครับ ก็คือ ต้องแบกรับภาระ นะ ถ้าเกิดในมุมเสียนะ แบกรับภาระค่อนข้างกดดันนะครับ ชาวสิงห์ในช่วงนี้นะครับ ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียด อย่าเครียด อย่ากดดันนะครับทำใจให้สบายๆคือถือว่าเป็นจังหวะของดวงชะตาที่ต้องมีเรื่องให้ต้อง ถาโถมเข้ามาหาเรา ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้พี่ตี๋ว่า มันจะสามารถผ่านไปได้ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การงาน หน้าที่อะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจนะ ว่าอ๋อช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็ อดทนแล้วก็ยอมรับชะตากรรม ทำให้ดีที่สุดนะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆผ่านไปนะครับ ดาวราหูนะครับ ดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนมรณะ นะ ในช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับคนรักความรักนะ ถ้าเกิด เกี่ยวกับคู่ครองคนรักอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย หรือไม่ก็ช่วงนี้อาจจะห่างไกลจากคนรัก นะครับ แต่ เนื่องจากดาวพฤหัสเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ ไปอยู่ในภพเรือนสุภะและก็ได้ราชาโชคด้วย เพราะฉะนั้น เรื่องของความรักพี่ตี๋ดูแล้วก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะ ถ้าเกิด ดาวอยู่ในตำแหน่งนี้นะ คือ ถ้าเกิดมีปัญหากันหรือว่ามีเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ก็มีโอกาสหายแล้วก็ยังสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับ อันนี้เป็นภาพรวม ของชาว ราศีสิงห์นะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้าง ดาวเดือนนะครับดาวเดือนเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวเลยดาวประจำตัวของชาวสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ นะครับดาวอาทิตย์มาอยู่ ในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยดาวอาทิตย์เขาอยู่ ถึงวันที่13เนอะนะครับอยู่ในภพเรือนอรินะในช่วงนี้ชาวสิงห์ก็ ต้องอยู่กับปัญหา นะต้องจัดการแก้ไขก็เหนื่อยนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ค่อยว่างเว้นเท่าไหร่นะดาวอาทิตย์ในภพอริเนี่ยอยู่คู่กับดาวพุธดาวพุธมาจากอะไรดาวพุธมาจากการเงิน นะครับแล้วก็ลาภะ ถามว่าการเงินดีไหมการเงินอยู่คู่กัน อยู่คู่กับดาวอาทิตย์แล้ว ดาวพุธอีกภพหนึ่งก็มาจากภพลาภะการเงินยังถือว่าดีนะเพียงแต่ว่า ได้เงินมาก็ต้องใช้จ่าย นะแทบจะไม่เหลือเก็บ มีปัญหาให้ต้องแก้ไขด้วยเงินเสมอนะครับชาวสิงห์ในช่วงเดือนกุมภานะ แต่จริงๆแล้วมันก็ทุกเดือนแหละนะช่วงนี้ดาวเสาร์เล็งมีภาระมีปัญหาแน่นอนนะแต่ว่าในช่วงนี้ก็ มีรายจ่ายแต่ก็รายรับยังมีอยู่ นะครับ มีดาวอังคารมาร่วมด้วยดาวอังคารก็จะย้ายราศีมาในวันที่5กุมภานะครับ จากราศีธนูมาสู่ราศีมังกรเดี๋ยวพี่ตี๋ก็ทาย ดาวอังคารในตำแหน่งนี้ไปเลยเนาะดาวอังคารในราศีมังกรนะครับดาวอังคารนี้ก็มาจาก ภพสุภะแล้วก็ภพเรือน ปุตตะ นะ ถ้าเกิดว่าทายเกี่ยวกับการลงทุนอะไรใหม่ๆนะในการที่ต้องใช้เงิน โทษทีดาวอังคารนี่มาจากภพเรือนพันธุนะครับภพเรือนพันธุแล้วก็ภพเรือนสุภะ นะพันธุนี่ก็เกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน ยานพาหนะก็ได้นะ ในช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยชาวสิงห์อาจจะมีปัญหา นะครับเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านรถ นะ แล้วก็ต้องใช้เงินมาแก้ไขปัญหา แบบนี้ก็ทายได้นะ คือมันมีปัญหาก่อนนะครับรู้สึกว่ามันไป ติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นนะอรินี่คือมันไม่ราบรื่นมันมีอุปสรรค ก็ต้อง ใช้เงินมาจัดการตรงนี้นะ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์มาจากอะไรดาวศุกร์มาจาก กัมมะแล้วก็สหัชชะ มาอยู่ในภพเรือนปุตตะ นะ ชาวสิงห์เนี่ยถ้าเกิดถามเรื่องการงาน มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ได้งานจ็อบใหม่ๆเล็กๆนะครับ เพราะว่ากัมมะมาปุตตะเนี่ยมันเป็นลักษณะของงานจ็อบเล็กๆงานที่แบบ ไม่ได้มากันบ่อยๆนานๆมาทีหรือไม่เป็นงานอดิเรก ที่มาบ่อยๆก็ได้แต่ มันไม่ได้ทำทุกวันอาจจะเดือนละ2ครั้ง3ครั้งอะไรประมาณนี้คือไม่ใช่ว่างานประจำนะครับมีงานที่เข้ามานะครับทำให้เราจะอาจจะต้อง ใช้เงินในการแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับพันธุสถานที่รถอะไรประมาณนี้ อาจจะประมาณแบบอยู่ดีก็มีจ็อบเล็กๆเกี่ยวกับ ยานพาหนะหรือไม่ก็ ที่ต้องใช้ยานพาหนะที่ต้องใช้ บ้านใช้สถานที่ นะ ประมาณว่าอยู่ดีๆก็มีคนมาจ้างวานให้เรา เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ เราก็ต้องไปหารถ รถไม่ดีก็เอามาซ่อมแล้วก็เอารถไปใช้งานรับจ็อบอะไรประมาณนี้หรือไม่ถ้าเกิดเกี่ยวกับสถานที่ก็ มีงานที่เราต้องใช้พื้นที่ต้องใช้บ้าน นะแต่ว่าสถานที่เราไม่พร้อมเราก็ต้องออกไปหาสถานที่อะไรประมาณนี้ นะนี่คือประมาณภาพเนี้ยของชาวกรุงนะครับ แล้วก็ ดาวศุกร์เนี่ยยังมาจากภพเรือนสหัชชะอีกก็มีการติดต่อสื่อสารนะครับ มีการติดต่อสื่อสารอะไรที่มันเกี่ยวกับหน้าที่การงานใหม่ๆนะครับมีการพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับหน้าที่การงานเป็นงานจ็อบงานเสริม นะเพราะฉะนั้นภาพรวมของชาวสิงห์ในช่วงนี้พี่ตี๋ดูแล้วก็ ถ้าเกิดไทยเรื่องการเงินยังพอมีอยู่นะมีอยู่มีรายได้แล้วก็มีปัญหาให้ต้องใช้จ่ายออกไป นะครับ ทายเรื่องการงานมีจ็อบเล็กจ็อบน้อยนะครับจ็อบเล็กๆงานเล็กๆที่ทำให้เรา เหมือนกับมันก็มีรายได้เสริมแต่ มันก็ต้องมีรายจ่ายเพื่อที่จะเอามาดำเนินการในจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับดาวเสาร์ในภพเรือนปัตตนิระวังมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักนะครับมีอะไรก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับ เหมือนถือว่าเป็นการ ทดสอบแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการทดสอบระหว่างความรักของชาวสิงห์นะว่าจะมีความมั่นคงขนาดไหน นะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรพี่ตี๋แนะนำอดทน นะถ้าเกิดทนได้แล้วก็พยายามเข้าใจเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับปัญหาชีวิตคู่เนี่ย มันเป็นอะไรที่ต้อง ใช้ความเข้าใจเป็นอย่างสูงนะแล้วก็จะผ่านไปด้วยดี นะครับในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวกับความเครียดอย่างเดียวเลยอย่าเครียดเยอะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับฟันกระดูกนะครับดาวเสาร์ในลัคนาเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับฟันกระดูกปวดหลังปวดเอวปวดฟันนะครับความเครียด นะ ก็ประมาณนี้นะครับชาวสิงห์ทุกคนก็ขอให้ ทุกราศีเลยนะครับดูดวงอย่างสนุกนะอ้อดาวพฤหัสนะครับช่วงนี้ดาวพฤหัสเดินเร็วนะครับอาจจะมีผลกับทุกๆราศี นะอะไรที่มันอืดๆฝืดๆทุกอย่างจะค่อยๆเลื่อนค่อยๆมีความ ลื่นไหลมากขึ้นนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับขอให้ดูดวงให้สนุกแล้วเดี๋ยวเจอกันกับราศีต่อไปสวัสดีครับ